ทริป สองวัน สองคืน กรุงเทพแม่ฮ่องสอน สำหรับทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ทุ่งดอกบัวตองนะครับ
ทุ่งบัวตองบานนะครับ สิบสี่ กิโล อันนี้ก็คือแบบสวยงามมากทุกคนดูสิ โห ทุกคน เออ เหลืองอลามมาก สิบเก้า องศา โอ้โห หนึ่งกิโลสุดท้ายนะครับทุกคนจะถึงแล้ว
ให้กันนะ
หันงอหันงอ
เฮ้ยสวยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปอยู่ฝั่งนู้น
สวยแล้ว
โห
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทุกคนเราก็ตื่นมาทานข้าวเช้านะครับ ก็จะมีพวกข้าวต้มนะครับ ไส้กรอกขนมปังอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับข้าวเช้านะครับทุกคน
แปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะออกจากที่พักแล้วนะครับเราปักหมุดไปที่ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอนะครับระยะทางจากตรงนี้ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับทุกคนเวลาที่ใช้เนี่ยประมาณ สามสิบห้า นาทีนะครับเวลาถึงประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาบรรยากาศกำลังดีนะ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมไปไปดูกันทุกคนมาครั้งแรกนะครับสำหรับใครที่อยากได้เป็นแนวทางก็ดูได้นะครับ <laughs> แต่ไม่ไม่ค่อยอยากแนะนำมาเส้นนี้นะแต่ถ้าใครชอบวิวสวยๆมาได้ โอ้ เย็นมาก <laughs>
นี่ขนาดไม่ใส่เสื้อแขนยาวอะไรเท่าไหร่
ได้นอนพักผ่อนเต็มที่แล้วนะครับทุกคน <laughs> นอนโอ้ สวยสวย
อืมมีกำลังวังชาจะเที่ยวแล้ว
เออ วันนี้เต็มที่นะครับเดี๋ยวเจอกันระหว่างทางนะทุกคนวิ่งอยู่หนึ่งสองหกสามนะครับขับมาก็เริ่มเจอทุ่งดอกบัวตองแล้วนะทุกคน
อันนี้ดอกบัวตอง
ใช่ใช่ทุ่งบัวตองนี่ไงเริ่มเริ่มเจอแล้วข้างทาง
พาฉันมาเพื่อมาดูดอกอันเนี้ย
<laughs> ขับมาตั้งไกล เฮ้ยแต่ความจริงมันน่าจะสวยกว่านี้เว้ย
อย่า
<laughs> หนองเขียวสามสิบหกกิโลทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอก็จะเริ่มไม่เห็นนะครับทุกคนเห็นเรื่อยๆอีกสิบเก้ากิโลนะครับก็จะถึงแล้ว น้ำมันเราลดไปขีดนึงนะครับจากที่เติมแถวแม่เสลียงมานะครับบรรยากาศเย็นๆเหลือยี่สิบสามอ่ะทุกคนแต่ยังไม่เห็นหมอกนะโอ้ บรรยากาศคือสวยอ่ะ โหลูกตาลเหรอไม่ใช่ เผือกเผือก ทางชันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวอาจจะรีวิวแบบคล้ายๆละเอียดเลยแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากมาแล้วก็น่าจะเป็นแนวทางนะทุกคนเผื่อเป็นผู้หญิงอยากขับมาอะไรแบบนี้ขับรถยนต์มาอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับทางไม่ชันนะครับถ้าดูจากตรงนี้แต่อาจจะเหนื่อยตอนจากกรุงเทพมาแม่ฮ่องสอนแล้วกัน เหมือนแถวแม่ฮ่องสอนก็ยังแบบใช้รถสีข้าวอ่ะทุกคนปกติก็คือแถวกรุงเทพหรือแถวอะไรต่างจังหวัดแบบนี้เขาก็ใช้รถเกี่ยวเสร็จสับ
บอกได้เลยว่าทุกคนขับวิวระหว่างทางเนี่ยสวยมากนะครับเส้นแม่ฮ่องสอนระหว่างจากอำเภอขุนยวมไปทุ่งบัวตองนะครับวิวเนี่ยสวยตลอดทางนะครับแล้วก็ถนนดีนะครับมีถนนสองเลนนะครับขับไม่ยากทุกคนรถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับช่วงที่เราไปหรือเขาอาจจะไปหมดแล้วก็ไม่แน่ใจนะ
น้ำตกแม่สุรินทร์ทุ่งดอกบัวตอง บ้านแม่อูคอบ้านหัวปอน หนึ่งสองหกสาม ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอ นี่นะครับเข้ามาบ้านปางอุ๋งแม่แจ่มมันว่าจะมาจากทางนั้นถ้ามาจากเชียงใหม่อุทยานแม่สลินแม่สุรินทร์สิบสี่กิโลเนี่ยถ้ามาจากเชียงใหม่น่าจะมาฝั่งนั้น บ้านแม่อูคอทุ่งบัวตองบานนะครับสิบสี่กิโล ทางโค้งบ้างนะครับดูจาก จี พี เอส แต่ถนนสวยดีนะทุกคน <laughs> ฟึบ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  โค้งแล้วก็เป็นหมู่บ้านนะครับ รถก็จะเริ่มลงมาเยอะนะครับทุกคนอันนี้สี่ศูนย์ศูนย์เก้าวนอุทยานแม่ยวมยินดีต้อนรับโอ้โค้งนิดนึงนะครับช่วงนี้ แล้วก็ ถือว่าชันเล็กน้อย นี่ ยิงยาวได้เลยนะครับ ฟึบฟึบฟึบ ขับมาแล้วแปดร้อยสิบหกกิโลนะทุกคนน้ำมันเฉลี่ยยี่สิบแปดโลลิตรนะครับ <laughs> โอ้บรรยากาศกำลังดีนะครับแปดโมงครึ่งนะทุกคนแดดยังไม่ร้อนเท่าไหร่โอ้ สวยอ่ะ แบบเห็นภูเขาแบบใกล้ๆอ่ะ <laughs> สวยงามมากสวยงามมาก อยากรู้ว่าเขาปลูกหรือมันเกิดมาเองอะ แต่นี้ก็น่าจะเกิดเองนะใช่ไหมเนี่ยพวกตามข้างทางแบบเนี้ยอันนี้ก็คือแบบสวยงามมากทุกคนดูสิ โอ้สวยสวยทุ่งบัวตองอีกสิบนะครับ โอ้ ดูดิ เหลือยี่สิบสององศาทุกคน <laughs> บรรยากาศ โอ้ยลมลมลมนี่เริ่มเข้ามาอันนี้คือต้นดอกบัวตองนะทุกคนเฮ้ยบรรยากาศทำไมสวยแบบดูสิ เหมือนมีหมู่บ้านแล้วก็มีดอกไม้เต็มเลยอ่ะ
หมู่บ้านนี่น่ารัก
เออ
จังเลย
น่าอยู่มาก
หมู่บ้านกลางหุบเขา
บรรยากาศดีอ่ะทุกคน อ๋อบ้านกาแฟคนก็น่าจะมาเที่ยวเยอะนะครับทุกคนชิมกาแฟกาแฟ ให้มันได้แบบนี้ เย็นมาก โอ้ ชมวิวกันเพลินอะถ้าจะวิวแบบเนี้ย <laughs>
อารมณ์เหมือนไปนั่นน่ะ
น่านเหรอ เฮ้ยแต่มันสวยกว่าน่านจริงนะเนี่ย ที่เธอมันสวยจริงนะ โอ้โห สวยมากอันนี้เป็นป่าข้าวโพดโอ้เหลือยี่สิบเอ็ดองศาทุกคน <laughs> ขอชมวิวเพลินๆแล้วกันนะครับ
หนาวไม่ได้แบบหนาวอันนั้นหรอกหนาวกำลังพอดี
ใช่หนาวกำลังพอดี
ยังอากาศเย็น
โอ้ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ตรงนี้อีกแปดกิโลนะทุกคน เริ่มมีให้เห็นเยอะมากขึ้นแล้วนะทุกคน โอ้โห สวยมาก โอ้ย อยากเห็นกับตาว่าจะเป็นยังไง โอ้โห วิวสวยตลอดอ่ะ ซ้ายหรือขวา บ้านแม่อูคอหมู่หก ตำบลแม่อูคอ หู ลมแบบชอบชอบหน้าหนาวเนี่ย อ๋อ คนก็จะมากางเต็นท์ที่พักว่างเริ่มต้นสามร้อย ทุกคนดูแค่นี้ก็คุ้มแล้วอ่ะ เออ คุ้มแล้วแหละ <laughs> ที่ป่าบุกป่าผ่าดงพงไพรมา หมู่บ้านชุมชนโอท็อป บ้านแม่อูคอ ถึงแล้ว โอ้โห เย็นแล้วนะทุกคน โรงเรียนบ้านแม่อูคอ ชันขึ้นอีกนะครับ อีก หกจุดห้า กิโลโห ดีที่มันเป็น สามห้าศูนย์ นะทุกคน ถ้าเป็นเวฟก็ประมาณเกียร์สองอ่ะ ชี้เพ้อ ไม่ใช่ภูชี้ฟ้านะ ภูชี้เพ้อ
เพ้อไปชี้แล้วก็เพ้อ
โห ทุกคน
อยู่ตรงนู้น
เออ เหลืองอลามมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นที่พักนะ
อ๋อนี่ไงที่เราโทรมาเมื่อคืน
ใช่ใช่ใช่แถวแถวนี้แหละ
นั่นหลังนั้น
เออ
เกิดขึ้น
หมูกระทะ โอ้จ้า วิวนี่แบบร้อยล้านน่ะ
ถ้าเรามานอนเนี่ยเราได้ห้องตรงเนี้ยเราก็ได้กินนี่มอเตอร์ไซค์
เออ นี่ไง
เราจองเราไม่ได้จอง
เราไม่ได้จอ โอ้โห นั่งกินข้าวแบบบรรยากาศคือแบบ
เลยอร่อย
ดีมากอ่ะ อันนี้มะเขือเทศใช่ไหม มะเขือเทศ
โหวิวตรงนั้นน่านั่งนะ
ใช่ใช่โห อัน อันนี้แบบสวยนะเนี่ย ภูหมอก
อ๋อมันเป็นหลังเว้ยแต่ว่ามันมีข้างบนดาดฟ้า
เออ ใช่ใช่ ใครอยากมาก็ดูตามชื่อที่พักแล้วกันนะทุกคน เผื่อแบบชอบอันไหนก็ตามสไตล์ตนเองนะครับ เลือกได้เลย
ที่พักไม่เยอะที่พักข้างบนไม่ได้เยอะเลย
ใช่ใช่ไม่เยอะ
เพราะฉะนั้นเราต้องยอมตัวแล้วทุกคน
สามจุดห้า กิโลนะครับ ก็จะถึงความเป็นจริงแล้ว โอ้โห เขา โอ้ <laughs> เขาหักเล่นแบบนี้เลยเหรอ
นี่อ่า
<laughs> มี option แต่งรถนะทุก หรือเราต้องเอากลับกรุงเทพไหมเนี่ย
จริงเหรอจะเอากลับทำไมมันเป็นของอุทยาน
ครับ อีกสองร้อยเมตรร้านลาบขมต้มแซ่บโอ้โห ยังกับอยู่อีสานอ่ะลาบขมต้มแซ่บ
แต่ว่าในข้างในไม่มีมีดอกม่วงๆด้วย
<laughs> ใช่ใช่ สิบเก้าองศาโอ้โห
ฉันก็เริ่มหนาวแล้วเพราะไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
ทุ่งบัวตองแม่อูคอสามกิโล อ๋อมีตลาดด้วย
ถ้าเราได้มาพักแถวเนี้ย อันนี้ที่โทรเมื่อคืนด้วยจริงๆจำได้
เชล
นี่ไง
อุ้ยสุดสวยสุดสวย ดู คร่าวๆแล้วกันนะครับทุกคน โอ้ คนมาเที่ยวเยอะมาก
นี่มันมีแต่ที่นี่คือ
เหมือนกับเขามีนัด meeting กันอะดูสิเออรู้แล้วอารมณ์เหมือน เหมือนที่ไหนเออคล้ายๆม่อนหมอกตะวันอะนี่นี่นี่
เออ คือจะซึ้งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ย ดอกอันนี้เลย ที่จำชื่อไม่ได้อ่ะเออ
เนี่ยซึ้งมันชื่อดอกอะไรอ่ะ
<laughs> มันมันชื่อดอกเดียวมันดอกเดียวกันเลย ดูลมนะทุกคน มันต้องมาด้วยตนเองอ่ะแนะนำนะครับช่วงนี้ อ๋อนี่ไงอีกที่หนึ่ง โอ้รถเต็มอ่ะพอมันเป็นหน้าหนาวใครก็อารมณ์ดีไงใช่ไหมล่ะ มันไม่ร้อนอ่ะ สองจุดสี่ กิโลนะครับ ก็ถือว่าที่พักยังไม่เยอะนะแต่เขาจัดจัดสรรปันส่วนดีอ่ะ
ไม่ได้วุ่นวายเลย
ใช่ไม่ดูวุ่นวายจัดเป็นระเบียบดีนะทุกคน ไม่อยากให้ไปจัดใกล้ที่พักแบบที่ท่องเที่ยวเกินอ่ะเนาะจัดห่างๆสักนิดนึงก็ดีแบบเนี้ยแล้วก็ให้คนไปชมแบบบรรยากาศธรรมชาติจริงๆนะครับทุกคน
โอ้ใกล้ถึงความเป็นจริงแล้ว
อ๋อ
สำหรับระหว่างทางตรงนี้นะครับทุกคนก็จะมีจุดกางเต็นท์ที่พักหลากหลายนะครับ สำหรับใครที่จะมาเนี่ยสามารถมาพักใกล้ๆบริเวณนี้ได้นะครับแต่อาจจะต้องจองล่วงหน้านะครับเพราะว่าถ้าเป็นพอเป็นช่วงเทศกาลจริงๆเนี่ยคนก็จะเริ่มจองกันหมดแล้วนะครับ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
นี่เขามากางเต็นท์ที่นี่
เออมีร้านอาหารมีโหคนมากางเต็นท์เยอะนะเนี่ย
อาบน้ำอยู่เลย ไม่ได้ไป
หนึ่งกิโลสุดท้ายนะครับทุกคนจะถึงแล้ว
ช่วงหนึ่งกิโลสุดท้ายนะครับทุกคนถนนก็จะเริ่มชันนะครับก็ยังไงขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับ
โอ้โห ฟอร์ซ่าก็เยอะเหมือนกันนะครับสวนดอยแม่อูคอน้ำตกแม่สุรินทร์สิบโอ้บรรยากาศโอ้ชันใช้ได้อยู่นะทุกคน
อ๋อ โอเค
ว้าวแล้วเราจะไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ขับมาหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับทุกคนในที่สุดเราก็จะได้เห็นความเป็นจริงแล้วนะครับทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอนะครับ
โอ้ ถึงแล้วเหรอเนี่ย สวยมากทุกคน มาถึงแล้วนะครับทุกคน <laughs> สวยงามมากทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอนะครับลุงทัวริงโอ้สวยงามมาก โห คนเยอะจัดโหคนทั้งคนทั้งรถนะทุกคนโอ้โหตรงไหนมันสวยๆอ่ะขอพาชมวิวไปก่อนแล้วกันนะครับ
บอกเลยว่าช่วงที่เรามานะทุกคนเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับคนเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากนะครับแต่ก็สนุกไปอีกแบบนะทุกคน
โอเคครับทุกคน <laughs> ตอนนี้
มาถึงแล้วนะคะทุกคนดูมา
เก้าโมงนะครับสิบห้านาทีเนาะเรามาถึงอ่าทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศใกล้ๆแล้วกันว่าเป็นไงเนาะเดี๋ยวมันจะมีจุดหนึ่งน่าจะเป็นด้านบนมั้งทุกคนที่บินโดรนดูเมื่อกี้มันแบบ
แดด น่าจะโอเคสุด
ดูบรรยากาศสวยงามคนเนี่ยบรรยากาศ meeting นะครับ คนเยอะมาก
คนเยอะมากมีของขายมีของกินขายเต็มเลย
เออว่ะ
มีผลไม้
เออ ตรงไหนที่เป็นจุดชมวิวสวยๆอะครับที่ที่มองเห็น
ขึ้นขึ้นได้เลยอะไรนะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ก็เห็น
อ๋อ
แล้ว
ขึ้นไป
ข้างข้างบนก็เห็นใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไง
สวยเฮ้ย
สวยสวย
ใครกันนะ <laughs> พี่นั้นน่ารักอะเดินขึ้นเขา โอ้น่า
โอ้ทุกคน <laughs> สวยมาก
สวยอ่ะอุ้ย
ไปเดี๋ยวเราไปน่าจะขึ้นไปจุดที่น่าจะสูงสุดเนาะอันนี้จะเป็นแบบจุดชมวิวจุดพักจุดแรกเนาะ
ใช่มีสุขามีอะไรอย่างงี้ตรงนั้นสวย
ตรงนั้นสวยมาก
นู่นเราจะขึ้นไปตรงนู้น
<laughs> นู่นจุดจุดหมายหลักเราน่าจะขึ้นไปตรงด้านบนเนาะ
เหนื่อยนะ
หายเหนื่อยยัง <laughs>
ปะ
ไปด้านบน
อันนี้เพิ่งเริ่มมันเริ่มต้นโอ้โห
เหมือนบันไดมันก้าวสั้นเกินไปไหม
มันกระชั้น
นี่คือเดินไม่สนอะไรทุกคน
อยากเห็นข้างบนนะ
<laughs> สวยยังหันมองสิหันมองหันมอง
สวยแล้ว เฮ้ยสวยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปอยู่ฝั่งนู้น
<laughs> สวยแล้ว
โห
อันนี้ก็สวยแต่ถ้าขึ้นไปอีกก็น่าจะสวยตรงนั้นน่ะพอดี
อ่ะ สองลำแล้วโดน
บินสนั่นหวั่นไหว
เออ
อย่างกับลานฮอไปเถอะ <laughs> ไปบ่นเขาทำไมก่อน
เป็นลานหอ
ปวดขาค่ะ
ดูทางขึ้นสิ <laughs> เริ่มขาอ่อนจริงไง
มันอาจจะต้องพึ่งพาทางจับแล้วล่ะ จริง
เหนื่อย
เฮ้ย ตรงนี้เวอร์มาก
เออ ทุกคน สวยงาม คุ้มค่าเว้ย ถ่ายรูปนางทุกคนอ่ะโอเคหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง
นั่งก่อนไหม
พอขึ้นมาสูงก็จะเริ่มเห็นจุดต่างๆแล้วใช่ไหม
เห็นทั้งหมดนี้เลยอ่ะ
สวยงาม วันนี้สิบเก้าพฤศจิกายนแล้วทุกคนน่าจะบานน่าจะร้อยแล้วแหละหรือเก้าสิบร้อยประมาณนี้ โห
เฮ้ยฝั่งนี้ก็สวยตรงนี้ไม่มีคนด้วย
ใช่ฝั่งนี้สวยทุกคน ดูดิ เนี่ยเนี่ยยืนยืนตรงเหล็กอะ เห็นเขาจะถ่ายรูปกันตรงนี้เยอะนะเออเนี่ยตรงนั้นเลย
โอ้ย
สวยสวยมุมนี้สวยจริงถ่ายรูปก่อนทุกคน
ถึงเถอะค่ะ
เออ อีกนิดนึง
อันนี้คืออารมณ์แบบดอกไม้ตบหน้า
อารมณ์เหมือนคล้ายๆดอกทานตะวัน
เออ
แต่ดอกเล็กกว่า
ใบมันบางๆเองอ่ะดึงได้ไหม
ไม่ได้
คือ
นี้
จะถึงแล้ว
ถึงแล้วทุกคนอีกไม่กี่ไม่
ตรงนี้เหรอไม่ใช่
ไม่อีกจุดหนึ่ง
เออตรงนี้ก็สวย ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วทุกคน
โอ้เรียกเหงื่อได้สุดเลยเย้
ถึงแล้วเฮ้ยเหมือนมันมีถนนที่เป็นรถมาได้อยู่นะ
เฮ้ยทำไมไม่บอกเอามาได้จริงเหรอ
เขาไม่ให้เด็ดออกมานี่ไงทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอสูงกว่าเหนือระดับน้ำทะเลพันหกร้อยโอเคสวย
นั่งได้ไหม
ได้โอเคหนึ่งสองถึงแล้วถึงจริงถึงจัง <laughs> นี่คนเยอะมาก
อันนี้คือถนนให้ขับขึ้นมาหรือเปล่า
ที่นี่คือทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอนะครับทุกคนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเดิมเนี่ยดอกบัวตองนะครับเป็นดอกไม้พื้นถิ่นของประเทศเม็กซิโกนะครับซึ่งการที่มันจะเกิดมาได้เนี่ยเขาบอกว่าประวัติเนี่ยปาดหลวงเนี่ยเคยนำมาปลูกที่นี่นะครับก็เลยหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยใช้ชื่อเป็นทุ่งดอกบัวตองช่วงที่สวยๆเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณกลางพฤศจิกายนนะครับทุกคนช่วงที่เรามานะครับสิบเก้าพฤศจิกายนนะครับน่าจะบานประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับใครที่จะมาก็ขอให้แนะนำมาประมาณช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะทุกคนช่วงนี้จะสวยเป็นพิเศษนะครับ
โอเคครับทุกคน
ว้าว
<laughs> สวยงามมาก
อย่างสวย
นี่ตรงจุดเนี้ยแบบเหมือนมันจะไม่ได้อยู่ตรงด้านบนใช่ไหม
อืม
มันจะอยู่ก่อนที่จะถึงอ่ะอีกประมาณ สิบยี่สิบเมตรอะไรประมาณเนี้ยตอนนี้สิบโมง <laughs> เออยังไม่ไปไหนนะทุกคนเนี่ยคือวิวสวยงามมากใครที่จะมาถ้าจะมาให้ถึงจริงๆอ่ะควรจะมาจุดนี้
แยกนึง ร้อน ยังไม่ได้ไปไหนเลย
คือมันสวยมากอ่ะนี่คือด้านบนนะที่เป็นศาลาอะไรต่างๆนะครับเป็นไงความรู้สึก
ฮะ ได้เห็นสักทีสวยจริงๆแหละต้องรีบมานะเดี๋ยวมันจะหมด
โอเคทุกคนกลับแล้วนะครับเดินทางกลับแล้ว
ไกล
ขาลงแล้วทำไมคนเริ่มน้อย <laughs>
มันร้อนไงเขามาตั้งแต่เช้ากัน
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ สิบเอ็ดโมงนะครับเดินทางกลับแล้วรถคือเยอะมาก <laughs> เป็นงาน meeting รถทุกประเภท <laughs> ช่างภาพน่าจะไปหูดูที่ขาลงก็สวยนะสวยไปอีกแบบใช่ไหมโอ้ปั่นจักรยานด้วยทุกคนไอศครีม
สำหรับเทศกาลทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอนะครับทุกคนน่าจะเป็นเทศกาลแห่งการ meeting นะครับระหว่างรถมอไซค์นะครับรถยนต์อะไรต่างๆนะครับคือคนเนี่ยมาเที่ยวเยอะมากเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยมันมีแค่ให้ดูแค่ครั้งเดียวนะทุกคนใครพลาดเนี่ยก็คือจะต้องปีหน้านะครับค่อยจะได้มาดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะทุกคน
เออ <laughs> โหมุมนี้คือสวยนะดูดิเนี่ย โหสวยงามมากทุกคน โอ้โหดูเขาใส่ชุด <laughs> เออเทศกาลทุ่งดอกบัวตองแม่อูคอมาแล้วแต่ปางอุ๋งรักไทยยังไม่เคยไปคิดว่าน่าจะไม่ไกลจากนี่หรอก แต่เราไม่มีเวลาแล้วไงทุกคนก็เลยจะต้องกลับนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับทุกคนเราจะออกเดินทางจากทุ่งบัวตองนะครับอันนี้อยู่ที่ตลาดทุ่งบัวตองนะครับเดี๋ยวตอนกลับเราจะใช้เส้นทางใหม่นะว่าจะไปฝั่งอำเภอแม่แจ่มนะครับแล้วก็ไปผ่านน่าจะเลาะๆดอยอินทนนท์นะครับทุกคนระยะทางนะครับจากตรงนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบห้ากิโลนะครับประมาณสิบสองชั่วโมงสิบสามนาทีเวลาถึงประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับนี่คือเวลาแบบไม่พักนะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าถึงกรุงเทพจริงๆเนี่ยเราจะถึงกี่โมงนะครับวิ่งมาแล้วแปดร้อยสามสิบเอ็ดกิโลนะครับ
สำหรับใครมาเที่ยวแล้วอยากได้รูปประจำตัวนะครับหรือรูปรถถ่ายกับรถถ่ายกับรถยนต์แบบนี้นะครับก็จะมีเพจอ่าเพจหนึ่งนะครับก็คือเพจลุงขี่ทัวริงนะครับถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามได้นะทุกคนเขาก็จะถ่ายประจำการตรงนั้นนะครับ
วิวก็คืออลังการมากคนก็คือมาไม่ขาดสายนะเสาร์อาทิตย์แล้วแบบวันหยุดสองวันนะครับ
อารมณ์โค้งนี้ก็คล้ายๆกับโค้งพับผ้าที่จังหวัดน่านเหมือนกันนะทุกคนแอบสวยเหมือนกันนะครับ
ถ้าหยุดยาวนี่แบบ น่าจะโหดกว่านี้ เออหมู่บ้านนี้ก็แปลกเนาะแบบมาอยู่กลางหุบเขาแบบเนี้ยแต่สายไฟก็ยังมาถึงนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับทุกคนถ้าตรงไปก็คือไปขุนยวมนะครับเดี๋ยวเราจะไปอำเภอแม่แจ่มนะครับครั้งแรกของเราแม่แจ่มบ้านปางอุ๋งปางอุ๋งสันป่าเกียแม่แจ่มเจ็ดสิบแปดใช่ปางอุ๋งไหมไปแล้วทุกคนจากตรงนี้อีกเจ็ดร้อยแปดสิบสามกิโลนะครับสิบเอ็ดชั่วโมงห้าสิบสองนาทียาวๆครับคืนนี้จะถึงกี่โมง
สำหรับ อี พี หน้าจะเป็น อี พี สุดท้ายของเรานะครับ จะเดินทางจากอำเภอแม่แจ่มนะครับ ผ่านถนนสุดหลอนนะครับทุกคนเทิร์นลี่นะครับ ยังไงก็ฝากรับชมด้วยนะครับ